Really need it. Oh, baby, let me see it.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาอยู่กับช่อง QueenAlice CH อีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเราจะมา cast เกม Roblox นะทุกคนวันนี้จะมาสอนดู Robux นะคะ ทุกคน ก็คืออย่างแรกคือเราจะมาดู Robux กันใช่ไหมว่าเราเติม Robux ไป กี่ Robux แล้วนะคะ ในบัญชีนะคะ แล้วก็ดูว่าเราซื้ออะไรไปบ้างนะคะ ใช้กี่ Robux แล้วก็ดูว่าเราได้ Robux มาจากที่ไหนนะคะ ก็ ดูได้นะคะอย่างแรกก็คือเข้ามาในเว็บของ Roblox เหมือนเดิมเลยนะคะ ทุกคนคือเว็บID ของเราก็คือเข้าสู่ระบบ ID ของเราแล้วก็มาดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ Robux ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาดูนะคะทุกคนว่า เราใช้ Robux ไปเท่าไหร่ เดือนนี้นะคะ คือเราใช้ไปประมาณ 720 นะคะ นี่นะคะ คือเราใช้ไป 715 นะคะทุกคนก็เหลือ 6 ใช่ไหมโอเค อันนี้ก็คือเรามากดดูตรงที่ year ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นปีนะ ก็คือเราใช้ไปกี่ Robux คะ เราเติมไปประมาณ นี่นะคะ เราเติมไปประมาณ730 7,360 Robux นะคะทุกคน เราใช้ไป 7,354 Robux นะ ก็เหลืออยู่ 6 Robux ที่เรายังไม่ได้ใช้ก็คือที่มันเหลืออยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือดูได้ก็คือทั้งหมดที่เราเติมใน ID นี้ก็คือ 7,000 Robux ค่ะ แล้วก็อันนี้คือ 30 นะคะ แล้วก็ 7 ค่ะ นี่ก็คือ 7 วันที่ผ่านมาเราใช้ไปแค่ 29 Robux นะคะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นวันนะคะ วันนี้ค่ะ วันนี้คือยังไม่ได้ใช้อะไรเลยนะคะ ก็ดูได้นะคะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นทั้งหมดที่เราเติม อันนี้ก็คือ 30 วันที่ผ่านมา 7 วันที่ผ่านมา แล้วก็วันนี้นะคะ อันนี้ก็คือเรามาดูกันนะคะ อันนี้ก็คือเราได้ Robux มาถูกนะคะ อย่างแบบถูกต้องนะคะ ไม่ได้เติมแบบพิษแบบอะไรนะคะ คือได้มาจาก Roblox เลยนะคะ คือเราเติมทีละเท่าไหร่นะคะ เป็นวันนะคะ เราเติม 800 นะคะ เติมทีละ 880 อะไรแบบนี้นะคะ ก็ 880 180 แบบนี้นะคะคน ก็คือเราจะมาดูได้นะคะว่าเราได้ Robux มาจากตรงไหน เป็นอาพิษหรือเปล่า อันนี้คือไม่ใช่อาพิษนะคะทุกคน คือเราได้มาจาก Roblox โดยตรงนะคะ ทุกคนก็คือให้ร้านเขาเติมให้แต่เราก็ได้จาก Roblox เลยนะคะ ก็คือเราเติมไปกี่รอบหรือว่าเติมไปครั้งละเท่าไหร่นะคะนี่ก็คือเอาไปบวกลบคูณหารได้นะคะ ทุกคนว่าเราแบบได้ 7,000 Robux จริงๆหรือเปล่า อันนี้ก็คือดูได้ว่า เราเติมเมื่อตอนไหนอะไรประมาณนี้มั้ง น่าจะใช่นะทุกคน อันนี้ก็คือ น่าจะเป็นแบบอย่างนี้ประมาณนี้นะคะทุกคน ก็อย่างต่อไปเป็นการซื้อของว่าเราซื้ออะไรไปบ้างนะคะ คือสามารถดูได้หมด คือเราซื้อเป็นเสื้อเป็นชุดเป็นกางเกงราคาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ได้ item อะไรมานะคะ ได้ item อะไรมา ก็คือ item ฟรีก็จะเห็นเหมือนกันนะ เราซื้อผมซื้ออะไรไปนะคะ game pass ก็ขึ้นนะ game pass ก็ขึ้นเหมือนกันนะคะ เรามาดูกันว่านี่นะทุกคน ถ้าเราซื้อ game pass ซื้ออะไรใน map อะไรก็ขึ้นเหมือนกันหมดนะคะนี่ซื้อ game pass game pass แล้วก็เป็น map อะไรแบบนี้ นี่ก็จะขึ้นว่า game pass คือเอาไว้แบบว่าทุกคนอยากจะดูว่าเราเติม Robux ไปเท่าไหร่ เสียเงินไปเท่าไหร่ สามารถไปคูณหารกันเองได้นะคะ แล้วว่าเราซื้ออะไรไปบ้างทำไม Robux หายไปอะไรแบบนี้ เราลองไปดูก่อนได้นะคะ ว่าเราแบบเผลอซื้ออะไรไปหรือเปล่า นี่นะคะ ก็สามารถดูได้ว่า game pass ก็มีนะคะ ก็จะเป็นแบบแล้วก็นี่จะเป็นกลุ่มนะคะ ที่เราไปซื้อเสื้อผ้ามา แล้วก็จะเป็น คนที่เขาขายนะคะ อันนี้ก็เป็นของ Roblox ขายนะคะ อันนี้ก็จะเห็นเหมือนกัน ถ้าอวตารเขาโดนแบนนะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนจะแบบโดนแบนนะคะ แต่ว่าเสื้อมันยังใส่ได้ปกตินะคะ เสื้อก็คือใส่ได้ปกติเลย แต่ว่า ID ของคนที่ขายให้เราอะโดนแบนไปแล้วนะคะ ก็เราซื้อท่าซื้ออะไรมานี่ก็ จะเป็นท่านะคะ ท่าอะไรแบบนี้ซื้อแบบซื้อเซิร์ฟซื้อเซิร์ฟวีอะไรแบบนี้ก็จะขึ้นเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือแบบ เราซื้อเสื้อผ้าอะไรไปแล้วมันโดนลบนะคะ เราก็จะรู้ว่าเสื้อผ้าอะไรจากกลุ่มอะไรโดนลบนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน ก็ใครที่สามารถอยากไปดูนะคะก็ไปดูได้นะคะทุกคน แล้วก็วันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ใครมีอะไรนะคะ สามารถสอบถามได้ที่ใต้คลิป แล้วก็ทักเพจมาได้เหมือนเคยนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม ห้ามกดข้ามโฆษณานะคะ เพื่อสนับสนุนเรานั่นเองนะคะ ถ้าใครอยากสนับสนุนเรานะคะ แค่ง่ายๆนะคะ คือไม่ต้องกดข้ามโฆษณานะคะวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน
แค่ไหนถึงเรียกว่าจีบเธอที่จะดูไม่บีบเธอ I don't know.